เปิดการมองเห็นกดหัวจงหัวใจให้พี่เดด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทุกอย่างมีอะไรก็กดกดไป คือมันจบแล้วอะ ถึงแม้จะไปอ่ามีพวกลูกศิษย์ลูกหาออกมาโต้แทนช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับ นะพระไปนั่งอยู่บนหิมะไม่ผิดครับเพราะไม่ได้นั่งไม่ได้นั่งบนหัวคุณ นะครับอะไรทำนองเนี้ยก็มีทนายนักกฎหมายเขาก็ออกมาพูดนะ เออนะไปนั่งในสปีดโบ๊ทก็ไม่ผิด นะขับรถก็ไม่ผิดครับกินเบียร์ก็ไม่ผิดครับกินเหล้าก็ไม่ผิด นะนั่ง snowmobile เดินจับมือผู้ชายจูงมือผู้ชาย ทำตัวเป็นคนข้ามเพศ เป็นเจ๊เป็นอะไรก็ไม่ผิดหรอก นะครับนะก็มีคนออกมาแก้ตัวให้นะเดินจูงมือผู้ชายเงี้ยเป็นเจ้าคุณอย่างเงี้ย เนี่ยดูในอินเทอร์เน็ตจริงเท็จแล้วกูไม่รู้ว่าก็ไม่ผิดนะครับ นะแสดงว่าต่อไปก็นอนกับผู้ชายก็ไม่ผิด เนี่ยเสพเมถุนก็ไม่ผิดต่อไปแม่ก็มียันดะยันตะ นะเดนคำธรรมชโยนะเป็นไง สุดท้ายเนี่ยปลายทางของบุคคลที่ผมกล่าวมาธรรมชโยตอนนี้อยู่ไหนผมก็เคยฟ้องร้องดำเนินคดี
ว.วชิรเมธีพวกยันดะ
นะแล้วไปดูอย่างใครเนี่ย ตอนนี้ชื่อเสียงเสียหมดแล้ว นะครับชื่อเสียงเสียตั้งแต่ไปอวยดิไอคอน อยากเป็นมหาเศรษฐีชั่วข้ามคืนต้องดิไอคอน แล้วก็มีความว่าชวนลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ใครที่ไม่ได้ดูคลิปดูอะไรต่างๆเนี่ยลืมหูลืมตาไปดูนะครับข้อความมันชัดชวนลงทุน บริษัทอาจจะไม่มีใครรู้จักอาตมาโฆษณาให้ นะรีบตัดสินใจซะใครยังไม่ฟังสัมมนาไปฟัง ถ้าใครไม่ฟังได้ไอ้ดักดานไอ้พวกโง่พูดง่าย นะเป็นกระดานเนี่ยเขาเหยียบเขาย่ำรีบซะจะได้รวยชั่วข้ามคืน นะประชาสัมพันธ์ยิ่งกว่ากองสลาก นะครับยิ่งกว่าชวนแทงหวย นะคนในวงการสงฆ์ก็เลยบอกว่าเนี่ยแหมนะ นะอาตมาก็หมดคู่แข่งไปคนแล้วเนี่ย เนี่ยพระดังๆเนี่ยไม่มีอ่าหลวงพี่วอมานะครับแล้วก็คนอื่นเขาก็จะมีอะไรอ่ารายได้นะครับเจ้าคุณอะไรต่างๆมีค่าตัว พระเล่าให้ผมฟังแพรรี่ก็บอกว่าเนี่ยระดับนี้ นะเหมือนนักแสดงเหมือนศิลปินน่ะ ยิ่งดังเท่าไหร่ยิ่งเป็นเจ้าคุณยิ่งเป็นนักเทศโอ้โหนะวลีเด็ดๆเยอะอืม เออ นะค่าเวลาค่าค่าคนตายอะไรเงี้ยนะ นะอร่อยจนลืมกลับวัดอะไรเงี้ยแหมดูลีลาเนี่ยมันใช่กิจของไปติดไปยึดไปหมดติดรสชาติติดอะไรต่างๆคือมันจบแล้วอะ ถึงแม้จะไปอ่ามีพวกลูกศิษย์ลูกหาออกมาโต้แทนช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับ เอ่อพระวอไม่ผิดพระวอไม่ผิดทนายเดชาบาปหนักบาปหนาไปแจ้งความพระ ทำลายศาสนาเราช่วยกันมาปกป้องศาสนา ผมฟังหมดนะครับ นะผมอยากจะบอกนะครับผมเองไม่ใช่อยู่ดีๆนะจะมอบหน้ามอบหน้าให้ทนายกุ้งไปแจ้งความนะมันก็ต้องมีคนร้องเรียนสิครับ การเริ่มต้นแจ้งความเนี่ยเป็นการเริ่มต้น เพื่อจะให้ มหาเถระสมาคมให้สำนักพุทธศาสนารัฐมนตรีชูศักดิ์ซึ่งดูแลสำนักพุทธศาสนาตื่นได้แล้วครับ การมาธิการต่างๆตื่นครับถ้าผมไม่แจ้งความผมกับกรรชัยไม่พูดถึงในรายการโหนกระแส นะพระวอก็ยังมาก็รับก็รับเทศไปเรื่อยๆ นะจะครั้งละหมื่นแสนล้านอ้างไปเรื่องอ่ากองทุนอ่าถวายพระป่ากฐินอะไรก็แล้วแต่จะอ้างไป เนี่ยพฤติกรรมแบบนี้ก็จะมีไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมก็ต้องหยุดยั้ง โดยการไปแจ้งความผิดหรือถูกก็ให้ศาลตัดสิน ผมไม่ใช่เป็นผู้พิพากษาก็มีหน้าที่ไปแจ้ง นะถ้าใครคิดว่าผมแจ้งความเท็จ นะครับอย่าเห่าอย่าหอนอยู่ทางโซเชียลนะครับ นะครับอย่าเห่าอย่าเห่าอย่างเดียวครับไปแจ้งความจับผมครับ นะไปแจ้งความเลยนะว่าผมแจ้งความเท็จ เพราะผมไม่ได้แจ้งความเท็จอะไรแต่ถ้าคุณอยากเสือกกันดีนะ อยากทำตัวสอพลอพระหรืออะไรต่างๆก็มาแจ้งความผมเลย ถ้าหาว่าผมแจ้งความเท็จเนี่ย คนอย่างผมไม่ใช่ควายนะ นะครับ มีการศึกษาเป็นนักกฎหมายนะเรียนจบมานะครับด้านเนติบัณฑิตก็มีความรู้กฎหมายพอสมควร นะเออนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นเนติบัณฑิตคนหนึ่งกูไม่กลัวมึงหรอก ไอ้พวกลูกศิษย์ไอ้พวกอะไรต่างๆนะไอ้พวกเลียหำเลียไข่พระอะไรต่างๆกูไม่สนใจแล้ว นะ นะกูจะพูดถึงแม่งทุกวันเลย นะถ้ามึงคิดว่ากูไปแจ้งความเท็จมึงก็ไปแจ้งความจับมึงจะมาเห่ามาหอนอะไรนะและอย่าง นะจะบอกให้เลยนะอย่างกรณีพระวอเนี่ย ไอ้พวกลูกศิษย์ลูกหากองเชียร์ทั้งหลายที่มายิ่งพูดยิ่งเสีย คนก็หมั่นไส้ เยอะผมบอกให้เลยและตอนนี้นะครับ นะเมื่อเช้านี้ผมก็ได้รับโทรศัพท์พระเขาบอกว่าตอนนี้ตอนนี้ค่าตัวพวกเจ้าคุณพระดังๆนี่ตกเลยนะคนเริ่มไม่ค่อยเชื่อแล้ว นะคือมองว่าโอ้โหเหมือนกับรับจ้างอวยได้หมด นะเจ้าของสินค้าก็ไม่กล้าอ่านิมนต์ไปอะไรกันเนี่ย ไม่กล้านิมนต์ไปไปเทศไปอะไรเพื่อเป็นเซลล์อะนะเออ นะครับ ค่าตัวตกไม่ค่อยมีตอนนี้พระที่จะ นิมนต์ไป ขายประกันนิมนต์ไปขายแล้ว ขายอาหารเสริมยอดตกนะ คนเริ่มไม่เชื่อแล้วครับ ก็ทำให้พระระดับเจ้าคุณก็ต้องออกให้สัมภาษณ์กันหน่อยนะครับพระวอไม่ผิด นะเออบางคนถึงขนาดครับเป็นนักกฎหมายทนายความบอกว่าเออพระว.วชิรเมธีไปนั่งไปนั่งบนหิมะไม่มีความผิด เพราะว่าไม่ได้ไปนั่งบนหัวคุณเออดีนะผมอยากให้ออกมาเยอะๆนะคนเสื่อมก็คือพระรูปนี้นะศาสนาไม่เสื่อมนะบางคนบอกโอ้ยพี่เดทำแบบนี้ศาสนาเสื่อมผมต้องออกมาปกป้องศาสนาศาสนาไม่เสื่อมนะผมยังเคารพคำสอนของพระเจ้าเหมือนเดิม นะยังเหมือนเดิมครับ แต่คนที่ ทำให้ศาสนาเสื่อมคือคนที่เอาจีวรมา มาหาประโยชน์ถ้าเปรียบเหมือนตำรวจก็คือเอาเครื่องแบบมาหากิน เอาจีวรมาหาประโยชน์หากินรับเชิญไปที่นั่นที่นี่ค่าแรงทีเป็นหลักล้าน นะครับนะไปอวยขายสินค้าก็มันไม่ใช่อ่ะสมัยแพรรี่ นะอ่ามหาไพวันกับมหาสมปองเขาเคยเนี่ยไลฟ์สดแล้วก็มีสปอนเซอร์ผลิตภัณฑ์อะไรต่างสุดท้ายก็ ต้องสึกเพราะอะไรเพราะอยู่ไปมันไม่ใช่แล้วมันจะกลายเป็นพุทธพาณิชย์ ท่านมหาไพวันกับท่านมหาสมปองเนี่ยเปรียญเก้าประโยคเขาต้องสึกครับเพราะนั้นก็ฝากครับ นะ ท่านเจ้าคุณครับสึกเถอะครับ สึกออกมาแล้วก็รับจ้าง อะไรเขาเรียกนะเป็นพรีเซนเตอร์พวกอาหารเสริมอะไรต่างขายตรงเยอะแยะ นะถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้นิมนต์ให้ท่านสึกเพราะว่าท่านจะได้ทำมาหากินเต็มที่เหมือนกับไพรวันกับมหาสมปอง มหาไพรวันกับมหาสมปองเนี่ยนะเขาก็ดังพอดังค่าตัวเยอะอะไรต่างๆนะ นะถ้ารับ ประชาสัมพันธ์ขายอาหารเสริมขายทุเรียนไปเป็นอะไรต่างผมว่าเอาแบบแอรี่ดีกว่าสึกมาดีกว่า นะครับ นะครับเห็นด้วยไหมครับ เนี่ยคนเห็นด้วยกับกูก็มี ไม่ใช่แต่คนจะไปกองเชียร์พระอย่างเดียวกองเชียร์กูก็มี ถ้ากูไม่มีใครเห็นด้วยแล้วเวลากูจัดแม่งไม่มีแมวที่ไหนที่มาฟังจริงไหมครับใครเห็นด้วยกับพี่เดก็บอกด้วยว่าเห็นด้วยครับ ควรสึกครับ และออกมารับจ้าง บริษัทขายตรงเป็นพรีเซนเตอร์อะไรเหมือนบอสวินบอสแซมบอสกันเลยรับจ้างเลยเดือนละสิบล้านเลยก็ว่าไปแล้วก็บอกว่า ไม่มีที่ไหนประเสริฐเลิศเลยไม่มีที่ไหนดีเท่าดิไอคอนสินค้าก็ดีระบบก็ดีความสำเร็จอะไรต่างๆเด็กๆกินส้มเด็กๆอยากคุณแม่อยากจะกินส้ม นะครับก็ไม่มีส้มกินบ้านอยู่สลัมคลองเตยอะไรก็ว่าไปแต่งนิยายแต่งเรื่องขึ้นมาแล้วก็หลอกประชาชนให้เขาเสียเงินเสียทองแล้วก็เปิดบินเปิดบินเปิดบินผมว่ารวยกว่านะ นะครับ นะครับสบายกว่านะครับก็ฝากนะผมว่า ท่านเจ้าคุณสึกมาดีกว่าไหม นะ อย่าเห็นด้วยนะคนเห็นด้วยกับกูเยอะ แหมใครเราจะมาเอาทัวร์มาลงกู อย่าลืมนะกูก็มีคนติดตามนะกูก็ต้องมีของดีอ่ะ นะกูจัดรายการมาถึงวันนี้กูก็ต้องมีของดีนะความรู้ความสามารถกูก็พอมีนะ นะครับนะกูว่ากูพอใช้ได้นะเรื่องเสื่อมเสียกูไม่มีนะ นะครับกูก็เป็นคนกูแบบเนี้ยคนตามกูสองล้านห้าสองล้านหกเนี่ยก็ไม่น้อยนะ นะครับไม่น้อยนะครับ อ่าเกือบสามล้านนะ นะที่อ่านะสามแพลตฟอร์มเนี่ย นะครับรวมๆกันเกือบสามล้านกูก็ไม่ธรรมดามีคนเชื่อกูนะ นะก็ช่วยกระจายกระจายข่าวไปนะครับบอกว่าเป็นกำลังใจพี่เดย์ด้วย นะ นะครับตอนนี้ยอดตกเลยครับ ไม่ค่อยมีใครเชิญพระไปไหนนะเพราะฉะนั้นพวกเจ้าคุณก็ต้องออกตัวนะครับไม่ผิดครับนะพระไปนั่งอยู่บนหิมะไม่ผิดครับเพราะไม่ได้นั่งไม่ได้นั่งบนหัวคุณ นะครับอะไรทำนองเนี้ยก็มีทนายนักกฎหมายเขาก็ออกมาพูดนะ เออนะไปนั่งในสปีดโบ๊ทก็ไม่ผิด นะขับรถก็ไม่ผิดครับกินเบียร์ก็ไม่ผิดครับกินเหล้าก็ไม่ผิด นะนั่ง snowmobile เดินจับมือผู้ชายจูงมือผู้ชาย ทำตัวเป็นคนข้ามเพศ เป็นเจ๊เป็นอะไรก็ไม่ผิดหรอก นะครับนะก็มีคนออกมาแก้ตัวให้นะเดินจูงมือผู้ชายเนี่ยเป็นเจ้าคุณอย่างเงี้ย เนี่ยดูในอินเทอร์เน็ตจริงเท็จแล้วกูไม่รู้ว่าก็ไม่ผิดนะครับ นะแสดงว่าต่อไปก็นอนกับผู้ชายก็ไม่ผิด เนี่ยเสพเมถุนก็ไม่ผิดต่อไปแม่ก็มียันดะยันตะ นะเดนคำธรรมชโยนะเป็นไง สุดท้ายเนี่ยปลายทางของบุคคลที่ผมกล่าวมาธรรมชโยตอนนี้อยู่ไหนผมก็เคยฟ้องร้องดำเนินคดี นะแล้วไปดูอย่างไรพวกยันดะยันตะ ธรรมชโยพวกพระนักเทศทั้งหลายเนี่ย ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับเวลาท่านจะทำบุญทำทานเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าอย่าไปวัดใหญ่ๆ อย่าไปหาพระดังๆนักเทศนักอะไรฝีปากลีลาเหลือกินเหลือแดกเนี่ยอย่าไปเข้าวัดพวกนั้น ไปวัดเล็กๆครับ นะแล้วเวลาไปไหว้พระนะไหว้พระที่บวชวันเดียวอันนั้นยังไม่ผิดศีลเลยเพราะเขาเพิ่งบวช พระบวชใหม่ยังยังน่ากราบน่าไหว้มากกว่านะครับผมก็เด็กวัดเก่าเพราะฉะนั้นไอ้วัดดังๆไม่ต้องไปแล้วพระนักเทศนะสักยันต์ นะสักยันต์ลงอาคม ขายเครื่องรางของขลังเจิมกระเป๋าเจิมรถไอ้พวกนี้มันไม่ใช่กิจของสงฆ์นะ นะครับไม่ใช่กิจของสงฆ์มันคือพุทธพาณิชย์ ช่องทางทำมาหากินหาแดก นะขายวัตถุมงคลตะกรวดนะลงนะหน้าทอง อะไรต่ออะไรต่างๆเจิมกระเป๋าเจิมรถอะไรต่างๆพวกนี้มันพวกพุทธพาณิชย์ นะครับพวกนี้ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน ดูดวงทำตัวเป็นหมอดูบ้างละ เข้าทรงนะไอ้พวกหมอดูอย่างพวกนี้ก็ไม่มี วันๆก็เดาไปทั่ว เนี่ยตามโซเชียลก็มีวันๆเดาแม่งไปดวงคนนี้เป็นนี้ดวงบอสพรดวงหนุ่มกรรชัยเสือกเข้าไปเสือกไปทั่วไอ้พวกหมอดูพวกนี้เสือกไปเรื่อยอยู่ดีๆไปดูดวงครับ นะครับเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลคุณไปเสือกไปดูอะไรเขานะครับไม่มีสิทธิ์นะครับไอ้พวกเสือกๆอยู่ตามอินเทอร์เน็ตเยอะแยะพวกหมอดูพวกนี้มันไม่ได้มีอะไรต่างๆแล้วก็มันก็เดาไปเรื่อย คนก็ไปเสียเงินเสียอะไรต่างๆนะดวงหนุ่มกรรชัยดวงผู้ต้องหามึงจะไปรู้ได้ไงเขาจะเป็นอะไรมึงไปไปเดาไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะ นะครับนะเดี๋ยวเขาก็ฟ้องร้องเอาเสือกไปดูดวงอะไรเขาล่ะ เสือกไม่เข้าเรื่องไอ้พวกหมอดูหมอดาวพวกนี้ก็หากินอยู่กับการมโนไปเรื่อยๆ เต็มโซเชียลไหม ฟังรายการผู้เดแล้วไม่ต้องงมงายอะ